สวัสดีค่ะ ตอนนี้แจ๊สมินกับพี่มอค่ากำลังทำความสะอาดตัวนะคะ ผลัดกันค่ะ รักกันมากค่ะ มีกันอยู่สองตัวนี่แหละ รักกันทุกวันเลยค่ะ ต้องทำความสะอาดตัวให้กันและกันค่ะ ตัวจะได้สะอาดนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ มอคค่ากับแจสมินก็นอนอยู่บนเตียงนอนเรานี่แหละ ผ้าห่มก็แบบ <laughs> ไม่ค่อยได้พับให้เรียบร้อย พากันขึ้นมานอนกลางวันกลางคืน นี่ก็อยู่กันอย่างเงี้ยทุกวันค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มีลูกเป็นแมวค่ะ ถ่ายให้ดูว่าความรักความผูกพันมันเป็นยังไง มันต้องดูแลซึ่งกันและกันใช่ไหม คือเขาเป็นแมวเขาไม่ได้อาบน้ำนะทุกคนเนาะ เขาก็จะทำความสะอาดตัวนะคะ ประมาณนี้แหละ คือตามที่เราสังเกตเนาะ ตรงข้างหลังของเขาเนาะ ตรงเนี้ยเขาเลียเองไม่ได้เนาะ นี่มาเลียให้กันอย่างเงี้ย ดีมากเลยค่ะ นี่เขาที่เลียได้เขาก็จะเลียตรงขาของเขา ตรงข้างๆ ตรงอะไรเงี้ย นั่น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 ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่แจ๊สมินก็แบบ so cute เลียให้พี่ด้วย อ่ะอ่ะอ่ะจูบกัน กอดกัน อ่ะอ่ะอ่ะพี่มอคค่าก็ลิ้นใหญ่นั่นน่ะ เลียไปทีก็แบบเสร็จไวมาก <laughs> ลิ้นใหญ่ <laughs> ตัวนี้6 เดือนนะทุกคน แจสมินก็3 เดือน เลียจิ๊บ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 สบายแล้วสิรักกันรักกันฮีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกันแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ถึงเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่น่ารัก แมวทั้งสองตัวนะทุกคนนะ มีจิตใจที่ดี เขาไม่กัดเรานะ ไม่ข่วนเรานะ ไม่ตะ คือถ้าเขาทำก็ทำเล่นๆนะ เขาไม่ได้ทำแบบ เพราะว่าเราเลี้ยงเขาด้วยความรักเนาะ เขาก็ ลูบตัวเขาป้อนข้าวเขา เขาจะรู้ว่า เราอ่ะมีความอ่อนโยนกับเขา เขาก็แสดงความอ่อนโยนกลับมา และซึ่งกันและกันด้วย น่ารักจังเลย ลูกชาย ลูกสาว น่ารักจังเลย ทำความสะอาดตัว ทำความสะอาดตัว ขอบคุณค่ะก่อนแล้ว แจ๊สมินขอบคุณค่ะคุณผู้ชมก่อน ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้แจ๊สมินกับพี่มอคค่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทั้งสอง คนด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ น่ารักมาก นี่เสร็จแล้วทำไง ทำไงลูก ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จอีก โอ้โห ยังไม่เสร็จอ่ะ น่ารักมากเลย คุณผู้ชมคะ ถ้าเรามีคู่ครองนะคะ ควรจะดูแล กันและกันเหมือนน้องแมว น้องเหมียวเนี่ย ก็คือต่างคนต่างดูแลกัน มันก็จะทำให้ชีวิตน่ะ ไม่หงอยเหงาเนาะ นี่ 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 <laughs> นี่ นี่ เจ้าตัวเล็ก นี่ เสร็จแล้วก็เหนื่อยนะ เลียไปเลียมาก็เหนื่อยแล้วก็นอน นอนกอดกัน <laughs> อันนั้นแน่จูบกันใช่ไหมล่ะ จุ๊บจุ๊บใช่ไหมล่ะ จุ๊บจุ๊บใช่ไหมล่ะ ดูตาซะสิ ดูตาเจ้ามอคค่าดิ หลับตาเลียน้องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก หลับตาเลียนะนู่น เจ้าสมินก็ไม่มีความสุขชอบมาก ชอบมาก พี่มอคค่าลิ้นใหญ่ๆ ลิ้นใหญ่ๆนะนะเลียเอาเลียเอา มันก็รู้สึกผ่อนคลายใช่ไหมล่ะมาแจ๊สมิน ไปเลียหูเขา จักกะจีสิ ว่าทำความสะอาดในหูพี่น้อง ดีดี ถ้าเขาเลียเองเขาเลียเองไม่ได้เนี่ยในหูเนาะ นี่ ถ้าเราไปอาบน้ำเราก็ยังล้างหูเราเองได้ <laughs> หูพลิกออกมาเลยด้วยดิ เลียจนแบบ แผ่นหู ทิ้ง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  ทิ้งทิ้งมอคค่าทิ้งทิ้ง แจ๊สมินแทงแทง แทงแทงแจ๊สมิน ลูกสาวของมามี่ทิ้ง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  น่ารัก น่ารักแน่ แดงแดง นอนซุกพี่มอคค่าตัวนุ่มมาก เหมือนหมอนข้างเลยเนี่ย นอนซุกเลยนะ นะลูก นอนซุกเลยเนาะ นอนซุกพี่มอคค่าเลยเนาะ นอนซุกเลยเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ ก่อนเร็วขอบคุณค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้แจ๊สมินกับพี่มอคค่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณผู้ชม ทีนี้จะนอนกลางวันแล้วนะ จะนอนกลางวันแล้วนะ จะนอนกลางวันแล้วนะคะ จะนอนกลางวันแล้วนะคะ ฮันเน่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  ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่ นี่ นี่ รับตามุยมุยก็คือพี่มอคค่ารับตามุยมุย รับตามุยมุยคือพี่มอคค่ารับตามุยมุย นี่ เกี่ยวหูให้น้องนี่นี่อันนี้นี่อันนี้ เก่งมาก เก่งมาก พี่มอคค่าขยันมากเลยอะทำความสะอาดให้น้องอะ ขยันมาก ขยันมากครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับ เก่งมากครับมอคค่า นี่นอนซะลูกนอนซะ bye bye ก่อนเลย bye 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 แจ๊สมินฝากคุณผู้ชม bye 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 นี่ ร้องเหมียวก่อนแล้วเมียว ร้องเหมียวก่อนแล้วเมียว อันแน่ เมียวก่อนแล้ว ร้องเหมียวก่อนแล้ว นี่ นี่นี่ อย่ากัดคอน้องอย่ากัดคอน้องอย่ากัดคอน้อง ซุกซุกพี่เขาใหญ่เลยซุกซุกซุก พี่เขาเลียเลียหูให้ลูก เลียหูให้หนู ซุกซุกซุกดูดูซุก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 ดูดูซุกซุก เลียหูให้น้องเราเอาเลียข้างนั้นเสร็จแล้วก็เลียข้างนี้พี่มะค่าทำความสะอาดอย่าง ดีเยี่ยมเลยถี่ยิบเลย อันนั้นอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด เลียอย่างเดียวอย่าไปกัดเขา <laughs> เลียหูแต่เขาก็รู้สึก <laughs> จั๊กจี้ เลียหูให้หน่อยหูให้หน่อยเลียหูให้หน่อยพี่มอคค่าค่ะ แน่แน่ แน่แน่ เลียเสร็จแล้วก็รู้สึกเหนื่อยใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชมคะดูน้องเขาแบบทำความสะอาดให้กันนะก็ดูเพลินเลยเนาะ ทีนี้จะนอนสิลูกนอนจ้ะหนูเหนื่อยแล้วโอ้ โอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่นี่นี่เนาะอย่าไปกัดน้องเขาอย่าไปกัดอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าหมั่นไส้เขาเลีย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 ให้เขาแล้วก็ไปกัดคอเขาอย่างนั้น ลูก ไม่เอาไม่เอาไม่กัดคอไม่กัดคอ ไม่กัดคอ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก นี่นี่นี่ สะอาดหรือยัง สะอาดหรือยังมอคค่าอย่าไปกัดคออย่างเนาะอย่าไปกัดคอน้องอย่างนั้น ไปกัดอย่างนั้นก็ตายสิ <laughs> กัดเล่นคุณผู้ชมเขากัดเล่น กัดด้วยความหมั่นไส้ เลียเลียน้องเสร็จแล้วก็กัดหืม หืมหืม หืม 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 คุณผู้ชมคะก็เท่ากับ มีลูกเป็นแมว ในเรื่องนอนที่เตียงนอนเรานี่แหละ นอนพื้นเขาก็ไม่นอนกลางวันเขาก็มานอนตรงนี้แล้วก็กลางคืนก็นอนเบียดกันนี่แหละ นอนเบียด นอนอยู่ บนผ้าห่มนะ เราก็นอนแบบเบียดขาเรานอนทับขาเราโอเค bye bye กันแล้ว bye bye ขอบคุณค่ะก่อน bye bye ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ bye bye.